เบื่อจังเลยนะคะกับผมตรงๆอะไรแบบนี้อยากจะทำผมม้วนผมดัดผมหยิกมันก็ต้องใช้ความร้อนอะแต่บางทีก็ไม่ได้อยากแบบนี้ตลอดไปไงอยากแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีอะ
OLY MOMMY
สวัสดีค่ะ OLY MOMMY มาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปทำผมกันนะคะเป็นทรงผมแบบหยิกลอนมาม่านะคะในรูปแบบที่แบบว่าเราไม่ต้องไปใช้เครื่องหนีบหรือว่าตัวทำความร้อนนะคะแต่ข้อหนึ่งคือเราคงจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะแต่มันก็ดีค่ะเพราะว่าผมเราจะได้ไม่เสียนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จัดการทำให้ผมของเรานี้หยิกได้ง่ายด้วยกันถักเปียค่ะงั้นเราไปถักเปียกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เปียเสร็จเรียบร้อยสองข้างแบบนี้แล้วนะคะเราก็ ไปนอนกันได้ค่ะทุกคน ใช่แล้วค่ะเราก็ใช้ทรงนี้แล้วค่ะก็คือมันเหมาะกับคนที่ผมเสียด้วยนะถ้าเกิดผมลื่นนุ่มสลวยบอกเลยว่าก็คงจะทำไม่ได้นะคะเราก็จัดการนอนไปเลยค่ะทุกคนพอตื่นเช้ามาพรุ่งนี้นะคะแล้วเราค่อยมาแกะกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะเดี๋ยวไปนอนกันนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะว่าแกะออกมาแล้วจะได้ผมทรงลอนมาม่าหรือเปล่า เช้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะเราก็ได้ถักเปียแล้วก็นอนลงไปสภาพมันก็จะยับเยิน <laughs> แบบนี้เหมือนผ่านศึกสงครามมานะคะเพราะว่าเราก็จะนอนพลิกซ้ายพลิกขวาไปนะคะเอาทีนี้ เรามาเริ่มแกะผมกันดีกว่าค่ะดูนะคะว่าถ้าเราแกะออกมาแล้วเนี่ยสภาพมันจะ ได้เป็นหยิกลอนมาม่าอย่างที่เราต้องการกันหรือเปล่าแกะกันเลย จะบอกว่าทรงนี้เหมาะกับคนที่ ผมเสียสุขภาพไม่ดีมากๆเลยนะทุกคน อย่างผมแม่โอลี่เป็นต้นโอเค มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ย นี่ทุกคนเห็นไหม ลอนมาแล้วนี่ ลอนก็ได้แบบเป็นลอนมาม่าแบบ เฮ้ยคือดีอ่ะอีกข้างหนึ่งเลยแล้วกันนะ แงะก่อนแงะก่อน โหย เฮ้ยนี่ทุกคน จะบอกว่าเป็นไง เท่ ไม่ต้องไปหนีบไปทำให้ผมเราเสียเลยเห็นป่ะแค่นี้เราก็ได้ลอนมาม่าออกมาแล้ว คือใช้ได้เลยนะแต่ก็ถ้าสำหรับคนที่ผมแบบว่าสุขภาพดี ก็คงจะออกมาเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็คงคลายนะแต่สำหรับแม่โอลี่ผมสุขภาพแย่ <laughs> ก็คิดว่าคงอยู่กับทรงนี้ได้สักพักหนึ่งเลยแหละ ไม่รู้ว่าตอนเย็นคือแบบว่ามันมันถึงจะค่อยคลายหรือเปล่า เฮ้ยแต่แบบว่าโอเคเลยอะสำหรับใครที่อยากเอาสูตรนี้ไปทดลองใช้บอกเลยนะว่ามันดีมากแล้วผมคุณก็จะไม่ไปเสียเพิ่มด้วย เพราะอะไรเพราะว่าไม่ต้องใช้เยล ไม่ต้องไปใช้หรอกมันเหนียวเนอะน่ะ ไม่ต้องแบบไปพึ่งความร้อนอะไรใดๆใช้แค่เวลาอย่างเดียวก็ออกมาสวยแบบนี้ได้แล้วเว้ย คือดีแล้วก็แบบโดนใจมากๆเลยนะคะ สรุปนะคะ ทรงนี้นะคะก็ทำกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ใดๆ ใครที่ถักเปียไม่เป็นนะคะ ก็ลองให้เพื่อนถักให้ก็ได้นะคะ แต่มีอีกเคล็ดลับนึงคือถ้าหากว่าเราสระผมใหม่ๆนะ แล้วก็เหมือนกับว่าปล่อยให้ผมมันหมาดๆแล้วเราค่อยมาถักอ่ะ มันก็จะอยู่ดีมากกว่าเดิมอีกนะ แต่อย่างอันเนี้ยก็คือแบบว่าโอเคมากๆเลย ยังไงก็เอาไปลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ รับประกันเลยว่าคุณจะสวยฟริ้งออกมาแบบนี้โดยที่ผมไม่เสียเพิ่มแน่นอนค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะตามมาเรื่อยๆนะ สวัสดีค่ะ